ถ้ามีได้ใส่นะ
มาชมต้นสนสวยๆกันนะคะ
ใช้สองร้อย แล้วก็มีห้าร้อยแล้วก็มีร้อยห้าสิบ นี่อย่างเงี้ยอ่าสองเมตร จะไม่ป้ายมันโตผา เนี่ยสวย เอาไปไปปลูกก่อนเดี๋ยวก็ ใช้เยอะปะ อันนี้ใช้ใหญ่นี่ สูง เรื่องก็นั่นแหละเอาอย่างก็มีใช้ อ่ายังได้นี่อ่าใส่ ได้
ไหน เนี่ยเหรอ เอาไปกันเพื่อนบ้านไง
ไม่ใช่อันนี้ใช้ตัวนี้เนี่ย
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าร้อย ข้างหน้านู้นก็มีเยอะเนี่ยใส่นี่
อันนี้สนฉัตรนะคะ สวยมากเล
เอาเล็กคือเล็กเท่าไหร่ห้าสิบข้างนอกนะ
ย
ไม่ได้กลับมาเมื่อไหร่
เอาไปนะ
เดินตามมาเมื่อกี้
ต้องร้อยนี้
สนฉัตรใช่ไหม
ใช่
สวยเนาะ
ขับไปไหน
สวย
ทำไมมันมีเป็นขนขนของพี่ปูไม่เห็นมีเลย
มี แต่ว่าของพี่ปูมันยังต้นเล็กอยู่ อันนี้มันใหญ่แล้ว สวยเนาะ สวยมากเลย
แม่ อ้าเจ็บ เจ็บมะเนี่ย
นี่สนบูนะคะ
ถ้ามันสูงนะถ้าเตี้ยแล้วก็มันจะเป็นพุ่ม
สวยค่ะ
นี่ถ้ามันสูงนี่เดี๋ยวมันก็แตก
อ๋อสมบูรณ์
เออนี่เราไปเอาไปปลูก มันมียาวๆ เนี่ยโตมาแล้วเดี๋ยวก็สวย เดี๋ยวก็ได้สูง ไอ้นี่มันแตกมันด้วยไงเดี๋ยวก็มาไง ตรงนั้นน่ะ เนี่ยสูงสูง
อันนี้สน มังกรใช่ไหม
ต้นไหนก็ได้นี่ได้ไปนี่
ต้นนั้นไม่เอา
อันนี้นะ เอามา
เอาต้นนี้
ได้ ไม่ต้องไม่ต้องไปติดยา
ป้าคะ ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ต้นเนี้ยดิต้นเนี้ยมันแปดร้อยลูกอย่างเงี้ยก็สี่ร้อยมันเป็นสายนู่นอย่างงู้นพันแปดข้างในนู่นนะ
อ๋อแปดร้อย ที่สูงสูงใช่ไหมคะ
เออมันมีลายสายเดี๋ยวเป็นไม้พอเม็ด
อ๋อ
ทีนี้มันจะซื้อไปแล้วมันจะทนเนี่ยเราไปเปลี่ยนกระถางเอาก็ได้
ต้นต้นไซส์นู้นเท่าไหร่คะ
สี่อันนี้แปดแล้วก็ใบพันแปดนู่น แล้วก็มีใหญ่เลยท่านี้
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
สี่เมตร